สวัสดีครับผมก็ชื่อฮิมนะครับ ตอนนี้เป็น ยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักแสดงอิสระ แล้วก็เป็นศิลปินอิสระครับผม เป็นพิธีกรด้วย ข่าวดีที่สุดในชีวิตของผมก็คือ ผมได้รับความรอดจากพระเจ้าครับ แล้วก็ได้รับความรักจากพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าการอวยพรของพระองค์ ไม่ได้มีแค่ความรอดหลังจากเราตายไป แต่เป็นชีวิตที่อยู่ปัจจุบันนั่นแหละ ที่เรายังอยู่กับพระเจ้า แต่เราสามารถผ่านสถานการณ์ไปได้ เพราะฉะนั้นการมีพระเจ้าในชีวิตฮะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ไม่มีปัญหาในชีวิต คุณยังจะเจอปัญหาในชีวิตอยู่ครับ แล้วคุณอาจจะเจอปัญหามากกว่าเดิม น้อยกว่าเดิม อันนี้เราไม่สามารถรู้อนาคตได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะผ่านทุกปัญหาไปได้ เราจะเราจะผ่านทุกสถานการณ์ที่เลวร้ายไปได้ กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตเราจะง่ายขึ้น smooth ขึ้น เพราะว่าเรามีคนที่ช่วยอยู่ และมีคนที่ปรึกษาเราอยู่ และมีคนที่คอยปกป้องและป้องกันเราอยู่ ในขณะที่ใช้ชีวิตนี่แหละ ก็คือพระเจ้าครับ นี่คือข่าวดีที่สุดของผม และฮิมก็เชื่อว่าข่าวดีที่ฮิมพูดไปนะฮะไม่ใช่สำหรับแค่ฮิม หรือสำหรับใครที่ยังอยู่ในคลิปนี้นะฮะแต่เพื่อทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่นะครับผมและเพื่อคุณ เพราะฉะนั้นข่าวดีนี้เพื่อทุกคนครับผม